เริ่มโตเป็นสาว สิบ ลูกสาวของดาราคนดังในวงการบันเทิงไทย ที่เริ่มโตเป็นสาวฉายแววความน่ารักสดใส บางรายเตรียมแผนการเป็นนางเอกตั้งแต่ยังเด็กๆ จะมีใครบ้างแล้วลูกสาวแต่ละบ้านนั้นจะน่ารักกันขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า อันดับที่สิบ น้องณดา ที่ดีกรีความสวยหล่อของคุณพ่อคุณแม่นั้นก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว หน้าตาดีกันเป็นอย่างมาก พอมีน้องณดามาแล้วนั้น ก็เรียกได้ว่ามีแววความเป็นนางเอกอย่างสุดๆ อีกทั้งก็มีพื้นฐานการแสดงและกีฬาบ้างแล้วด้วย สวยปิ๊งแบบนี้อีกไม่นานได้เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวแน่นอนจ้า อันดับที่เก้า น้องนิริน ลูกสาวของนางร้ายเบอร์หนึ่งในวงการบันเทิงไทยอย่างคุณแม่หนิงปณิตา ที่ความสวยเฉี่ยวของคุณแม่นั้นตกทอดมาถึงคุณลูกแบบเป๊ะๆ นอกจากนี้น้องยังมีความเก่งรอบด้าน และเป็นเด็กที่มีความมั่นใจสูง ทั้งการเป็นพิธีกร การร้อง การเต้น ถือว่าจะเต็มได้ทุกงาน และทำได้ออกมาดีเป็นอย่างมาก จนแฟนๆอดปลื้มแทนคุณแม่ไม่ได้เลยจริงๆอันดับที่แปด น้องสโหน่ยิ่งโตออร่าความเป็นซุปตาเริ่มเฉิดฉายมากขึ้นเลยจริงๆ สำหรับลูกสาวคนโตของนักร้องหนุ่มรุ่นใหญ่อย่างมอสปฏิภาณที่เผลอแป๊บเดียวตอนนี้น้องก็อายุ แปด ปีแล้ว แถมยิ่งโตก็ยิ่งกล้าแสดงออกไม่แพ้กับคุณพ่อเลยจริงๆ เรียกได้ว่าตามรอยคุณพ่อเข้าวงการได้แบบสบายๆ ซึ่งแฟนๆต่างก็บอกว่าน้องนั้นมีออร่าความสวยอย่างมากมาย โดยเฉพาะเหล่าผู้จัดการนักแสดงก็เริ่มแห่จองตัวน้องกันเอาไว้ อนาคตเป็นนางเอกซุปตาได้อย่างแน่นอน อันดับที่เจ็ด น้องชูใจ ฉายแววการเข้าวงการมาตั้งแต่ตัวน้อยเลยจริงๆ สำหรับน้องชูใจ ลูกสาวของแรปเปอร์ชื่อดังอย่างคุณพ่อกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ที่ใครๆต่างก็บอกตั้งแต่เด็กแล้วว่าน้องนั้น ฉายแววความน่ารักสดใสมาเป็นอย่างมาก พอยิ่งโตขึ้นฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่มาเต็มๆ แถมยังเป็นสาวน้อยสายฮาอีกต่างหาก ทำให้ใครๆที่เห็นต่างก็หลงเสน่ห์ไปตามๆกัน อันดับที่หก น้องเอวาลีน สวยได้แม่มาเต็มๆสำหรับลูกสาวคนโตของคุณแม่เจนนี่เจนนิเฟอร์ ที่กลายเป็นที่ฮือฮาหนักมากเมื่อคุณแม่และน้องเอวาลีนได้มาอัพรูปคู่กัน ก็ทำเอาแฟนคลับกดไลค์กันกระหน่ำพร้อมกับบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหน้าเหมือนคุณแม่เป็นอย่างมากยังกับฝาแฝดอีกทั้งฉายแววความสวยมาตั้งแต่เด็ก เรียกได้ว่าลูกสาวบ้านนี้หน้าตาน่ารักน่าสดใสมากเลยจริงๆอันดับที่ห้า น้องทาเรีย อีกหนึ่งสาวน้อยขวัญใจแฟนๆสำหรับน้องทาเรีย ลูกสาวของคุณแม่น้ำฝนกุลณัฐที่เผลอแป๊บเดียวตอนนี้ก็สี่ขวบแล้ว เรียกได้ว่ายิ่งโตเริ่มฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่มาเลยจริงๆ แถมยังมีความกล้าแสดงออก มีความมั่นใจ และมีความเป็นนางแบบตัวจิ๋ว เห็นได้จากการโพสท่าถ่ายรูปในอินสตาแกรมของคุณแม่ เรียกได้ว่าโพสท่าสู้ตายไม่แพ้คุณแม่เลยจริงๆอันดับที่สี่ น้องมะลิ ต่อกันที่น้องมะลิของเหล่าพี่จ๋า ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่โบแวนด้าและคุณพ่อปอทฤษฎี ที่น้องนั้นก็เป็นอีกคนที่มีแฟนคลับติดตามกันเยอะมาก เพราะความน่ารักน่าซนตั้งแต่ยังเด็กๆ พอเริ่มโตเป็นสาวก็เริ่มมีความสวยที่ชัดเจน แถมยังเต้นเก่งไม่แพ้ใคร เรียกได้ว่าฉายแววโดดเด่นมาแต่ไกลเลยล่ะจ้า อันดับที่สาม น้องไลลา ลูกสาวคนโตของคุณแม่พอลล่าเทเลอร์ที่ได้ฉายายิ้มสะกดใจตามรอยคุณแม่มาเต็มๆ พอสาวพอลล่านั้นส่งต่อความสวยและรอยยิ้มสดใสนี้มาให้ลูกสาวคนนี้อย่างเต็มที่ ผิวขาวหน้าฝรั่งดวงตาสีอ่อนสวยได้แม่มาเต็มๆเลยล่ะจ้า อันดับที่สอง น้องมายู ลูกสาวคนเดียวของคุณแม่เมย์เฟื่องอารมณ์และคุณพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่เรียกได้ว่าลูกสาวบ้านนี้ได้รับความชื่นชมในเรื่องความสวยไม่แพ้บ้านไหนๆ ถอดแบบความสวยตามรอยคุณแม่มาเป๊ะๆ ไม่ว่าจะมุมไหนๆน้องก็ฉายแววความสวยสดใส ออร่าจับเป็นอย่างมาก ทำให้ใครๆต่างก็เอ่ยปากชมว่าอนาคตเป็นนางเอกของเมืองไทยได้อย่างแน่นอน อันดับที่หนึ่ง น้องปีใหม่ ปิดท้ายกันด้วยหนูน้อยหน้าตาน่ารักลูกสาวคนเก่งของคุณแม่แอฟทักษอร ที่ก่อนหน้านี้เรามักจะได้เห็นความแสบซนของน้องปีใหม่มาโดยตลอด แต่พอเมื่อน้องเริ่มโตขึ้น ใครๆต่างก็บอกว่าน้องเป็นเด็กที่มีกิริยามารยาทงามเป็นอย่างมาก เป็นที่ชื่นชมของผู้คนที่พบเห็น อีกทั้งก็เริ่มฉายแววการเข้าวงการบันเทิงบ้างแล้ว ทั้งในเรื่องของการแสดง พิธีกร งานโฆษณา เรียกได้ว่าน้องปีใหม่ทำได้ดีมากเลยจริงๆ